สวัสดีครับพี่น้องครับคลิปนี้พามากินบักเขียบกันนะครับน้อยหน่าอยู่สวนนะครับผมซึ่งน้อยหน่าอยู่สวนบักเขียบอยู่สวนเฮาจะปลูกไว้2สายพันธุ์นะครับก็จะมีสายพันธุ์บักเขียบหนังนะครับเป็นบักเขียบหนังพื้นบ้านเฮาเนี่ยนะครับผมปลูกไว้ประมาณ20กว่าต้นนะครับ แล้วก็จะมีพิเศษมากคือบักเขียบ หนังคั่งนะครับหรือว่าบักเขียบสีม่วงนะฮะปลูกไว้ต้นเดียวนะครับผมซึ่ง ผมลองเอามาปลูกเบิ้งนะครับมันก็ได้กินผลอีหลีนะครับผมเนี่ยฮะบักเขียบสีม่วง เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะครับระหว่างบักเขียบหนังพื้นบ้านกับบักเขียบหนังครั่งสีม่วงเนี่ยอะไรที่แซ่บกว่ากัน เอาก่อนอื่นเดี๋ยวขอชิมบักเขียบสีม่วงก่อนนะครับผม ต้นนี้ก็เป็นต้นนี้เขาซื้อมาปลูกนะครับก็สิเอาเมล็ดเนี่ยเพาะต่อนะครับผม บักเขียบหนังครั่งเนี่ยฮะมันจะมีกลิ่นที่หอม กลิ่นหอมมากๆนะครับผม นี่พี่น้องครับ โอ้เนื้อฉ่ำเลยนะครับผมของบักเขียบหนังครั่งเนี่ย นี่ เดี๋ยวมาชิมบักสีม่วงก่อนนะครับผมเนี่ยแกะออกมาจะเป็นลักษณะแบบนี้ ตัวนี้จะเนื้อเยอะพี่น้องครับเนี่ย หวานหวานมากนะครับผม เนี่ยเม็ดน้อยๆนะครับ เม็ดแบบนี้ ตัวนี้จะเนื้อเยอะมากๆเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับ บักเขียบหนังบ้านเฮานะครับเดี๋ยวเขาจะแกะบักเขียบหนังให้เบิ้งนะครับผม ตัวนี้จะเนื้อเยอะ แล้วก็รสชาติหวาน หวานหลีพี่น้องครับช้ำเลยนะครับผมน้ำย่อยปุกๆน้ำเดี๋ยวให้เบิ้งน้ำย่อยปุกๆเลยครับช้ำมาก เดี๋ยวเพาะไม่ได้หลายนะครับผม เผื่อยังไม่ทันได้มีปลูกนะครับหาปลูกนะครับบักเขียบหนังสีม่วงเนี่ยบักเขียบหนังครั่งเนี่ย รสชาติดี หวานมาก เดี๋ยวผมจะเก็บเมล็ดเพาะไว้นะครับ เพื่อปลูกขยายต่อ หวานจนแหกคอพี่น้องครับหวานแห้ง อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งบักเขียบหนังพื้นบ้านเฮานะครับเขียบหนังพื้นบ้าน บักเขียบหนังพื้นบ้านก็บอกเลยว่าแซ่บอร่อยนะครับผม เนี่ยโอ้เนื้อไงพี่น้องครับ อ่ะนี่คือบักเขียบหนังพื้นบ้านเฮา นี่ครับเนื้อช้ำๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าจะบ่ช้ำทอบักเขียบหนังครั่ง เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ บักเขียบหนังครั่งเนี่ยหวานจนแหดคอพี่น้องครับแต่ว่า บักเขียบหนังพื้นบ้านเฮาเนี่ยมันจะหวานแซ่บนะครับหวานแซ่บพอดี สรุปแล้วผู้ใดที่ชอบนะครับ ความหวานของน้อยหน่าบักเขียบเนี่ยแนะนำให้ปลูกสีม่วงนะครับหวานแห้งนะครับหวานแหดคอเลย คันกลมกล่อมปลูกง่ายนะครับเนี่ย หวานบักเขียบหนังบ้านเฮานะครับ กินแซ่บนะครับผมมันหวานพอดีนะครับ แต่ว่า บักเขียบหนังพื้นบ้านเขาจะเม็ดหลายกว่านะครับ บักเขียบหนังครั่งจะ เนื้อหลายกว่าอ่ะลองตัดสินใจเลือกเบิ้ง นะครับ หาปลูกสองสายพันธุ์ก็ได้นะครับผมหลังจากเขาเก็บผลผลิตแล้วนะครับเขาจะตัดต้นทำเสาเลยนะครับเพราะว่าให้รุ่นต่อไปเนี่ยมันมีลูกดกลูกใหญ่นะครับคันเขาบ่ตัดแต่งกิ่ง มันก็จะลูกน้อยแบบนี้นะครับผม เนี่ยลูกน้อยๆแบบนี้ ซึ่งปีนี้ผมก็ตัดต้นออกเลยครับให้มันเหลือแต่ตอนะครับเดี๋ยวมันก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็ให้ผลผลิตเฮา ดกและผลใหญ่นะครับ สรุปโดยรวมนะครับผมบักเขียบหนังพื้นบ้านนะครับมีรสชาติหวานเม็ดหลายกว่าบักเขียบหนังครั่งนะครับบักเขียบหนังครั่งสีม่วงจะรสชาติหวานแห้งนะครับหวานจนแหดคอนะครับแล้วก็เนื้อหลายพร้อม ไปหามาปลูกกันนะครับสำหรับบักน้อยหน่าครั่งหรือว่าบักเขียบหนังครั่งสีม่วงอ่ะนะครับคลิปนี้ก็มา พาพี่น้องนะครับมากินบักเขียบสดๆจากสวนของเฮานะครับซึ่งปีนี้ดกมากๆนะครับดกมากๆเลย แซ่บแห้ง การปลูกน้อยหน่ามันปลูกง่ายพี่น้องครับปลูกแบบ ปลูกแค่เดียวเฮาบ่ต้องดูแลหลายนะครับมันทนต่อโรคบ่ต้อง ป้องกันโรคพวก รากเน่าอหย่างต่างๆบ่ต้อง กังวลนะครับมันปลูกง่ายปลูกแล้วก็ เฮารดน้ำปีละครั้งสองครั้งนะครับก็ได้นะครับรอฝนนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยปีละครั้งสองครั้งก็ได้นะครับมันก็สิให้ผลผลิตปลูกปีเดียวได้กินหมากนะครับสำหรับบักเขียบ บ้านใดสวนใดยังไม่มีนะครับไปหามาปลูกกันบักเขียบหนังครั่งสีม่วงและบักเขียบหนังพื้นบ้านสำหรับที่นี่ขอตัวก่อนสวัสดีครับ